สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่หุ้น PTC เข้าตลาดวันแรกนะคะ เราได้รับการจัดสรรหุ้น ไอ พี โอ มาจากฟินันเซีย หนึ่งพัน หน่วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าวันนี้เราได้กำไรเท่าไหร่ ไอก็มาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ นาทีทองของเราก็คือ นาทีที่ตื่นเต้นที่สุดที่ทุกคนมี ไอ พี โอ อยู่ในมือนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิด <laughs> หนึ่งพัน หน่วย คาดว่าน่าจะเปิดที่ หกจุดเจ็ดห้า นะคะ ใส่รหัสรอเลยค่ะ ทุนของเรานะคะ สามจุดห้าศูนย์ เราไม่รู้เขาจะวิ่งไปเท่าไหร่ แต่เราเป็นสายฟาสต์ฟู้ดค่ะ เอาขาย หกจุดเจ็ดศูนย์
ขายแล้วแต่ยังไม่แมท ใจเย็น อ่า แมทแล้ว
ไม่แมทก่อนพี่แล้วครับน้องๆ อ่ะโอเค สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลง แต่คือที่เขาก็จะวิ่งสองนาทีแรก หนึ่งนาทีแรกแหละ ที่ไปสามจุด เอ้ย หกจุดแปดห้า นะคะ ก็ มันไม่กระตั้งตันอยู่แล้วแหละราคานั้นน่ะ แต่ว่าราคานี้ก็โอเคมากๆแล้วค่ะ เนื่องจากที่ทุน สามพันห้าร้อย กำไร สามพันหนึ่งร้อย ก็ถือว่า เออ เยอะอยู่นะ ก็โอเคค่ะเพื่อนๆ ดีใจกับทุกคนที่ได้ ไอ พี โอ ตัวนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวถ้ามันลงไปข้างล่างช้อนไหวเดี๋ยวจะช้อนนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับฟินันเซียฮีโร่นะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่มีหรือใครที่ยังไม่มีก็ไป สมัครกันได้นะคะ ที่เราลังเลขายช้าขายยากขายเย็นเนี่ย กะว่ามันจะเจ็ดบาทแหละทุกคน ในใจเราอ่ะกะเลย กดไปกดมา cancel cancel เห็นไหมถ้าเราไม่ขาย หกจุดเจ็ดศูนย์ นะเพื่อน ไม่มีทาง match เนี่ยวิ่งลงแล้ว แต่อาจจะวิ่งขึ้นเราก็ไม่สามารถรู้ได้ แต่เราก็ดูที่กำลังซื้อมีคนติดอยู่ที่ หกจุดแปดศูนย์ อยู่นะคะ
มีคนติดอยู่ที่หกแปดจุดสองร้อยกว่ากว่ากว่า
เนี่ยมีคนติดอยู่ที่ หกจุดแปดห้า สิบหก account มีคนติดอยู่ที่ หกจุดแปดศูนย์ สองร้อยสามสิบแปด แต่ว่าเราเป็นสายฟาสต์ฟู้ด เราเป็นสาย fast fast ขอออกก่อนก็สนนกำไรอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตัวแดงๆไม่ต้องมองนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ วันนี้ทำกำไรได้แล้ว เดี๋ยวมี ไอ พี โอ ตัวไหนเข้ามาหรือเราได้อะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์ใหม่นะคะเพื่อนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย